นี่ค่ะ เราก็จะแต่งด้วย อันนี้คือโรสแมรี่นะคะ แล้วก็เสียบไป ทุกชิ้นเลยนะคะ ถ้าเราแต่งไปทางไหนเราก็ชิ้นต่อไปก็จะ แต่งไปทางนั้นนะคะ หันใบไปทางซ้ายเราก็จะแต่งไปทางซ้ายทุกชิ้นเลย เวลาถ่ายรูปก็จะได้ออกมาสวย โรสแมรี่ก็เป็นต้นไม้ที่กินได้นะคะ หรือว่าต้นไทม์นะคะ ใบไทม์นะคะ คือใบเล็กๆนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่กินได้เหมือนกันค่ะ หรือนักเรียนสามารถที่จะแต่งตามไอเดียของเรานะคะ ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เรามีไอเดียแบบไหนเราก็สามารถที่จะแต่งแบบนั้นได้นะคะ แล้วก็ใส่ดอก อันนี้ก็คือดอกไม้กินได้นะคะ มันก็จะดูดีขึ้นมาอีกนะคะ ทำให้ ทำให้เค้กของเราน่าทานค่ะ หรือว่าช่วงที่มีสตรอเบอรี่เราก็สามารถที่จะแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อ่านี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเค้กมะพร้าว ลองไปทำตามได้เลยนะคะถ้าติดปัญหาอะไรก็สามารถที่จะอ่า ถามครูได้ตลอดเวลาค่ะ